ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo ค่ะ คลิปนี้ปูจะพาทุกคนมาตะลุยพุงแตกกันที่จังหวัดนครสวรรค์ เรามากันที่ร้านกุ้งเผาสาขา2โอ้โห มีสาขา2แสดงว่าต้องอร่อยมากแน่ๆ ถึงขยายสาขาได้นะ
หอมกุ้งเผา วู้ นะ3855โอ้ คู่ละ1,500อันนี้ตัวใหญ่ตัวละ1,200
พันเลย
โอ้ตัวใหญ่มากเลย ปูทะเล อันนี้มีปูไข่ บุ๋มบุ๋มเลยอ่ะ
แม่ปูแตก
อ้าว ปูทะเลเนาะ กุ้งมันแก้ว380 3จานพัน
ปลา ปลาบูอันนี้ปลาบูใช่ป่ะ
ใช่ ปลาบู โอ้มีปลาบูด้วย เดี๋ยวเราไปสั่งก่อนดีกว่าปะเราค่อยมาถ่าย
อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกลิ่นหอมน่าทานมากเลย ทอดมันกุ้งงานดีนะ ตามด้วยผัดผักยอดมะระน้ำมันหอย ให้เวลา2วิว่านี่คือปลาอะไรคะเพื่อนๆ ปลาเนื้ออ่อนค่ะตัวใหญ่มาก
มาแล้วข้าว ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่
ข้าวยังไม่สุก
มาแล้วมาแล้ว ต้มยำปลาคังค่ะทุกคนมามามา ชิมต้มยำกัน อืม อืม รสชาติเด็ดจัดจ้านมากเรามาลองกุ้ง มันกุ้งลูก นะทอดมันกุ้ง ไซส์นี้นะคะทุกคน เอา เอาดิ เอาดิ ค่ะเขาจะแบะหัวมาให้แบบนี้เลยนะคะ ดูมันเยิ้มๆนี่ค่ะน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม มา
จิ้มเดือน จิ้มเดือนเน้น
หวานมาก หยดย้อยเลย อร่อย
กุ้งที่เพื่อนๆเห็นปูสั่งมานะ อันนี้กิโลละ 890 บาท แต่เขาคิดเป็นจานอะแปลกๆดี ก็ไม่น่าจะถึงโลดีนะคะ ประมาณ 9 ตัว แต่ว่าเผาแบบกำลังดีมากและน้ำจิ้มคือรสเด็ดจริงๆ เนี่ยกุ้งส่วนใหญ่เขาขายแบบที่เขียนว่า 950 อ่ะ เป็นจานนะ ปูก็งงนะ ไม่ได้ขายเป็นโลแบบ 3 จานพันอะไรอย่างเงี้ย
มากๆเลยค่ะทุกคนปลาเนื้ออ่อนนี่คือตัวโตมากเลยนะที่ทุกคนเห็นนะคะจานละ600กว่าบาท600เท่าไหร่นะปานจำได้ไหม
650
650 บาทประมาณ7ขีดนะคะก็ถือว่าแบบถ้าเราอยู่ในกรุงเทพมันหากินยากใช่ไหมล่ะมันส่วนใหญ่ก็ตัวแค่เนี้ย แต่ว่าที่นี่นะคะคือแบบกินสะใจตัวใหญ่ๆเลยนะ650 บาทถือว่าโอเคไม่แพงนะคะแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยเยี่ยมเลยปูชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลยนะคือมันกลมกล่อม3รสไงมีเผ็ดเปรี้ยวเค็มแล้วทุกคนดูบรรยากาศนี่ถ้าใครมาตอนเย็นนะปูว่านะ คือชิลอะนะกินกับข้าวไปจิบไปนะทุกคนแล้วที่นี่นะคะเขายังมีรีสอร์ทด้วยนะคือแบบว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยนอนริมปิงไปเลยโอเคค่ะคลิปนี้นะคะปูก็ลาทุกคนไปก่อนขอบพระคุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะก็จะทะยานไปถึงเป้าหมายตอนนี้ก็คือเราไม่โลภมากไง 5,000 ซับก่อนแล้วกันเนาะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ